ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยคุณผู้ชมคะมีรถกระบะที่ขนน้ำเนี่ยปรากฏว่าไปชนเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มวินาศสันตโลเลยทีเดียวค่ะเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายประมาณ50ล้านบาทขออภัย20ล้านบาทเลยนะคะซึ่งจุดนี้แหละชาวบ้านบอกว่าเป็นโค้งร้อยศพค่ะ โอ้โหน่ากลัวมากคือกุมขมับได้เลยนะถ้าเสาไฟฟ้าจะล้มขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่รถกระบะคันหนึ่งค่ะที่ขับแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าแบบเต็มแรงไม่มีเบรกเลยนะทำเอาเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดและจากนั้นเกิดเพลิงไหม้ที่ร้านอาหารที่ข้างๆด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย 3 โมงของเมื่อวานนี้นะคะที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเพราะว่ามีเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายทั้งหมด49ต้นเกือบ50ต้นแน่นอกจากนี้ก็มีบ้านเรือนแล้วก็ร้านอาหารได้รับความเสียหายอีกนับ10หลังคาเรือนเหตุการณ์นี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไป1คนก็คือคนขับรถกระบะส่งน้ำและก็มีผู้เสียชีวิต1คนด้วยที่นั่งมากับรถกระบะนั่นแหละค่ะ
และเมื่อเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และเจ้าหน้าที่จากอบต.ช้างเผือก ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเลยนะครับ เอาฝั่งของทางการไฟฟ้าก่อนเบื้องต้นอย่างที่คุณสจีบอกไป เสาไฟฟ้าเสียหายไป 49 ต้น นะ
เยอะมาก
สายไฟฟ้าเสียหายทั้งหมดหม้อแปลง 7 ลูก มิเตอร์ไฟฟ้า 34 เครื่อง บางจุดเนี่ยนะครับนะมีเสาไฟฟ้าล้มไปพาดหลังคาบ้านของชาวบ้านด้วย และร้านค้าต่างๆก็เสียหายไปรวมๆเนี่ย17 หลัง รถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนแล้วก็ระหว่างที่ขับผ่านไปมาเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 คันนะครับ
ค่ะ
การแก้ไขเบื้องต้นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะเร่งซ่อมเสาไฟฟ้าและก็สายไฟฝั่งที่เป็นชุมชนเพื่อจะเร่งจ่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนก่อนนะครับจำนวน 34 หลังคาเรือในช่วงเย็นวันนี้แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีไฟใช้นะครับต้องตัดกระแสไฟก่อนเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยน่าจะปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ส่วนการซ่อมเสาไฟฟ้าและสายไฟตลอดทั้งเส้นคาดว่าใช้เวลาไม่น้อยกว่า 1 สัปดาห์และค่าเสียหายประเมินเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทครับ
นักข่าวของเราคุณเกรียงไกรรัตนาก็ไปสำรวจที่ร้านอาหารแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านริมถนนก็พบว่าประชาชนก็เริ่มออกมาเก็บซากปรักหักพังนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากอบต.ช้างเผือกมาสำรวจความเสียหายด้วยซึ่งคุณเกรียงไกรก็ไปพูดคุยกับทางผู้ประกอบการแต่ละร้านก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเคราะห์ดีจริงๆที่เป็นช่วงบ่าย 3 โมงเพราะลูกค้าช่วงบ่ายทยอยกันกลับหมดแล้วอยู่ระหว่างรอลูกค้าช่วงเย็นนะก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนตอนนี้ต้องปิดร้านเนี่ยโอ้โหไม่ต่ำกว่า20 วันเพื่อที่จะซ่อมแซมคาดว่าความเสียหายตอนนี้หลักแสนและก็ยังไม่รวมการขาดรายได้ด้วยนะคะเพราะคาดว่ารายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 บาทค่ะ
ครับพอดีช่วงพักพอดี
อืม
ครับ
ครับเบื้องต้นเนี่ยมันมีเจ้าที่มาสำรวจหรือยัง
เมื่อคืนนี่ก็ไม่ว่าสำรวจว่าให้ถ่ายรูปอะไรไว้เนี่ยนะถ่ายรูปไว้อะไรไว้ทุกอย่างทั้งถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้อะ
ครับ
ครับ
เบื้องต้นนี้เราต้องปิดร้านไปประมาณกี่วันครับ
ก็น่าจะ20 วันอะที่คิดว่านะ ถ้าทางการ เร็วก็จะเร็วหน่อย
พอต้องปิดอย่างนี้เราต้องขาดรายได้ไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ขาดรายได้ก็เฉลี่ยต้องผมขาดบกเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งก็ตกอันตีตอนนี้ประมาณ5,000 5,000 5,000 กว่าแล้วตีเฉลี่ย5,000นะ
ต่อวันนะครับ
ต่อวันครับ
ส่วนความเสียหายอื่นๆ ก็จะมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ คาดว่ารวมๆแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า 20 ล้านบาท และโค้งตรงนี้เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามีรถชนกันบ่อยมากค่ะ จนขนานนามว่าโค้งร้อยศพ ส่วนด้านคดีความหลังจากมีการสำรวจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยตำรวจก็จะมีการเรียกบริษัทประกันภัย และก็เจ้าของรถส่งน้ำเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่บอกแล้วค่ะ คนขับสงสัยตอนนี้โอ้โหคงเครียดหนักแหละ
โอ้กุมขมับเลยนะครับ แล้วอ่วมเลยนะจะต้องชดใช้ค่าเสียหายต่างๆ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยหนักหน่วงเลยจริงๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ